สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการแกะสลักสำหรับจัดตกแต่งหัวจานแบบง่ายกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้เราจะใช้ไชเท้านะครับ ใช้หัวไชเท้านะครับ ปอกเปลือกออกนะครับ ผิวด้านนอกนะครับ โดยใช้ที่ขูดนะครับ ที่แบบเป็นเส้นนะครับ หรือใช้แบบปอกเรียบก็ได้นะครับ สำหรับการขูดเป็นเส้นนะครับ ก็จะทำให้กลีบดอกนะครับ เป็นแบบหยักนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะตัดเฉียงนะครับ ใช้มีดตัดเฉียงด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ที่ปอกเปลือกนะครับ สไลด์แผ่นนะครับสไลด์แนวเฉียงนะครับ ให้เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะครับ ทำเตรียมไว้เยอะๆเลยนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็จะนำสองชิ้นนะครับ ประกบตรงนี้ก็จะเป็นตรงจุดเริ่มต้นนะครับ ประกบไขว้กากบาทนะครับ แล้วก็พับใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เสียบขวางไว้ตรงกลางนะครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้ชิ้นถัดมานะครับ เราก็พับนะครับ พับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปอีกนะครับ เสียบเพิ่มเข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็จะเสียบอีกด้านหนึ่งนะครับ ในกลีบดอกด้านนอกนะครับ เราจะใช้แค่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็พับฝั่งเดียวนะครับ พับสองทบฝั่งเดียวนะครับ เมื่อเราครบสองฝั่งแล้ว เราก็จะทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ในแนวทะแยงกากบาทนะครับ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเสียบไขว้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็พับเหมือนเดิมนะครับ แล้วนำไปเสียบเช่นเดิมเลยนะครับ หากต้องการกลีบดอกเพิ่มอีกนะครับ เราก็เสียบเพิ่มเข้าไปได้อีกด้านละหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้จากไชเท้านะครับ เราสามารถนำมาย้อมสีผสมอาหารได้นะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้ผสมสีจางๆนะครับ อย่าผสมเข้มเกินนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแกะผีเสื้อแบบง่ายนะครับ สำหรับนำมาเกาะบนดอกไม้นะครับ เราก็ปอกเปลือกออกนะครับ เปลือกของแครอทถ้าไม่ปอกก็จะดำนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะตัดขั้วให้เรียบลงไปก่อนนะครับ สำหรับให้ตั้งวางได้ แล้วก็ตัดแนวเฉียงนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวางตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัดขอบที่เป็นส่วนโค้งออกไปเล็กน้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะฝานบางๆลงไปนะครับ แต่จะไม่ขาดนะครับ จะเผื่อไว้ประมาณครึ่งเซนถึงหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ฝานให้ขาดเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของปีกผีเสื้อนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะใช้มีดแกะสลักนะครับ ตัดแต่งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กรีดตรงขอบนะครับ ขอบแนวเฉียงนะครับ ให้เป็นเส้นคลื่นนะครับ เป็นเส้นคลื่นลายพลิ้วของปลายปีกนะครับ ต่อมานะครับก็จะกรีดส่วนที่เป็นหนวดนะครับ หนวดของผีเสื้อนะครับ กรีดจากปลายปีกลงมาเลยนะครับ ตรงขอบด้านนอก กรีดลงมาถึงด้านล่างนะครับ แต่จะไม่ขาดนะครับ เราจะเว้นช่วงไว้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เว้นเข้ามาอีกนะครับ เราก็จะกรีดจากด้านในของปีกนะครับ แล้วก็ให้ขาดออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กางปีกผีเสื้อออกนะครับ แล้วก็ดันตัวนะครับ ดันตรงส่วนที่เรากรีดนะครับ ให้ซ้อนเอาไว้นะครับ ซ้อนบนปีกนะครับ ก็จะเป็นตัวของผีเสื้อนะครับ ก็จะค้ำให้ปีกบานนะครับ เป็นหนวดและมีปีกบานนะครับ ต่อมาเมื่อนำมาจัดบนหัวจานนะครับ เราก็จะใช้ผักกาดหอมนะครับนำมาวางนะครับ แล้วก็นำดอกไม้มาวาง เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยการนำตัวผีเสื้อนะครับ มาวางเกาะบนดอกไม้นะครับ ตรงส่วนของดอกไม้เราสามารถใช้สีผสมอาหารย้อมได้นะครับ